การพัฒนาการอ่านและการเขียนภาษาไทย ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม โรงเรียนบ้านน้ำรีพัฒนา โรงเรียนในโครงการตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขตสอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านน้ำรีพัฒนา ได้ดำเนินงานการพัฒนาการอ่านและการเขียนภาษาไทย โดยคุณครูระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ได้เข้ารับการอบรมเทคนิคการอ่านเขียน และการทำสื่อการสอน นำความรู้มาต่อยอดพัฒนาผู้เรียน มีการจัดทำกิจกรรมกระบวนการห้าขั้นได้แก่ ขั้นที่หนึ่ง เตรียมสื่อและบัตรทำ ขั้นที่สอง นำมาฝึกอ่าน ขั้นที่สาม ขับขานภาษา ขั้นที่สี่ พากันเขียนอ่าน ขั้นที่ห้า เล่าขานเรื่องราว นอกจากการจัดกิจกรรมตามกระบวนการห้าขั้นแล้ว คุณครูยังได้มีการสอนโดยใช้สื่อและเกม
เดี๋ยวก้านจะจะอ่านให้เพื่อนฟังนะคะ เพื่อนๆก็ตั้งใจฟังแล้วก็อ่านตามเพื่อนด้วยอ่ะเอาเลยเอาดูซิคำว่าอะไรอ่านตามด้วยนะคะ
เอียง กออาโกกะ กออาโกกะ กะ กะ
อ่าตบมือให้เพื่อนเลยค่ะอ่ากลุ่มที่สองมาเลย
เมื่ออ่านได้นี่
อ่ากลุ่มที่สองได้แม่อะไรคะเนี่ยแม่อะไร
มิโค
แม่กดถูกต้องอ่าเดี๋ยววันนี้ตัวแทนกลุ่มใครเอ่ยชะลอตัวแทนกลุ่มจะมาอ่านให้เราฟัง
อา
อ่าอ่าอ่านเลยค่ะ
กออาดอกาด กออาโดกา กาด กา
อ่าตบมือหน่อยเก่งมาก
คุณครูปาคะขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำค่ะ
ค่ะ
สอเอียเสือไม่โชว์เสื้อ ฉันใส่เสื้อ
ค่ะเก่งมากค่ะ
ขออายอถ่ายไม่เอกถ่ายอ่าครูยศก็จะวางอ่าหนูก็อ่านให้เพื่อนลูกอ่าชู
โกอาโดอา
อืมเก่งมากอ่านลูก
โทอายโยไทยไม่โทไทย
อ่าเก่งมาก
โทอายโยไทย
ยิ้มให้เพื่อนลูก
โทอาโกไทย
ดังกว่านี้เพื่อนอ่านไม่ได้ไม่ได้ยินหนูอ่านอ่านชูขึ้นแล้วอ่านเลย
ตออายอได้
เก่งมาก ใครอ่านดังเนี่ยเดี๋ยวให้แต้มเลย
ตออายอได้ไม่ถูได้
เก่งมาก
ค่ะ
สะกดคำอ่าน ลูก
โออาโอค่ะ
เก่งมาก
จออาโยจานี่อีกใจ
อ่าเก่งเรียกว่าอะไรอยู่คนละฝั่งอ่าเขียนห้ามสะกดบอกดังๆเขียนในกลุ่มของตัวเองสิหนูตะโกนแล้วกลุ่มอื่นก็รู้คำศัพท์ของหนูสิอ่าอยู่คนละฝั่งเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย
เลยแล้วค่ะ
อ่าพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
อยู่คนละฝั่งนะคะ พร้อมหนึ่งสองสาม เอาชูขึ้นมา สะกดคำค่ะ
วอ อากอ
อ่าถูกไหมคะ ถูกต้อง
มีการสอนซ่อมเสริมให้กับนักเรียนที่มีพัฒนาการด้านการอ่านและการเขียนที่ช้ากว่าเพื่อน โดยคุณครูจะใช้เวลาสอนหลังจากเลิกเรียน การได้รับจัดสรรงบประมาณในการจ้างครูขอ มาช่วยในการพัฒนาการอ่านและการเขียนของโรงเรียนบ้านน้ำรีพัฒนา คือนางสาวพิมนิภาแซ่ลิ้ม โดยช่วยครูประจำการสอน ทั้งการสอนในเวลาราชการและการสอนซ่อมเสริม นอกจากนั้นยังได้ช่วยทำสื่อเพื่อนำมาพัฒนา เสริมทักษะการอ่านและการเขียนของนักเรียนอีกด้วย คุณครูได้มีการกระตุ้นเสริมแรงผู้เรียน มีการนิเทศติดตามเดือนละหนึ่งครั้ง จากศึกษานิเทศก์ ผู้อำนวยการโรงเรียน และหัวหน้าวิชาการโรงเรียน เพื่อกำกับติดตามและช่วยเหลืออำนวยความสะดวกในเรื่องที่ยังต้องได้รับการพัฒนา นอกจากนี้ยังได้รับการเยี่ยมเยือนให้กำลังใจ จากท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขตสอง ในเรื่องการพัฒนาการอ่านและการเขียนภาษาไทยอีกด้วย จากผลการมุ่งมั่นทุ่มเทและเสียสละของคุณครู รวมถึงการนิเทศติดตามแบบกัลยาณมิตร จากท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขตสอง คณะศึกษานิเทศก์ ผู้บริหารและหัวหน้าวิชาการโรงเรียน ทำให้ผลการอ่านเขียนภาษาไทย จากการทดสอบในระบบอีเมิร์สของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม โรงเรียนบ้านน้ำรีพัฒนา มีผลการประเมินอยู่ในระดับที่น่าพึงพอใจ ทางโรงเรียนบ้านน้ำรีพัฒนาขอขอบพระคุณคณะศึกษานิเทศก์ที่ได้เข้ามานิเทศติดตาม ผลการพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียนภาษาไทย ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ทางโรงเรียนจะนำคำแนะนำที่ได้รับไปพัฒนาเพื่อให้เกิดประโยชน์กับผู้เรียนต่อไป ขอบคุณค่ะ